大家เสวัสดีค่ะประภาออนสอนจีนวันนี้กับ HSK 6วันละคำสำหรับวันนี้คำว่าตาเจ้าต่อตาเจ้าต่ออยู่ใน HSK 5แปลว่าคบค้าสมาคมหรือไปมาหาสู่เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ 多仰听呢，我相信没有人愿意跟自私的人打交道。我相信没有人愿意跟自私的人打交道。ฉันเชื่อว่าไม่มีใครยินดีที่จะคบค้าสมาคมกับคนที่เห็นแก่ตัวและตัวอย่างที่สอง，妹妹是一个内向的人。 เา不喜欢跟别人打交道。妹妹是一个内向的人。他不喜欢跟别人打交道。น้องสาวเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเก็บตัวคนหนึ่งเขาไม่ชอบคบค้าสมาคมกับผู้อื่นแล้วกลับมาพบกับ HSK 6เวลาคํำกันต่อในคลิปหน้านะคะเจเจียน